มาดูชนแล้วหนีกันบ้างครับ ตามตัวเจอแล้วนะครับสำหรับคนที่ขับรถกระบะไปชนกับหนุ่มขับมอเตอร์ไซค์อายุแค่สิบเจ็ดนะครับจนอาการปางตายเลือดคั่งในสมองตอนนี้ยังอยู่ใน ไอ ซี ยู แล้วก็ไม่รู้สึกตัวเลยครับ โอ้โหคืออัดเข้าไปจังๆเลยนะครับคุณผู้ชมให้ดูอีกทีนะฮะคือไม่ไม่เบรกเลยครับชนไปแล้วก็ รถกระบะก็ขับต่อเลยนะฮะ รุนแรงแค่ไหนคุณผู้ชมลองดูกันเองนะครับคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยถูกกระบะคันสีขาววิ่งออกมาจากซอยแล้วก็พุ่งชนจนกระเด็นกระดอนทั้งคนทั้งรถนะครับเหตุการณ์นี้หนุ่มคนขับมอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านดงหลวงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารพี่ชายคนเจ็บเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์เพื่อให้ชาวโซเชียลช่วยกันแจ้งเบาะแสตามหารถคันที่ก่อเหตุชนน้องชายอายุสิบเจ็ดปีจนอาการปางตายแบบนี้ ด้านคุณตาของคนเจ็บก็เล่าว่าวันที่เกิดเหตุคือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาวันนั้นหลานชายบอกว่าจะไปตัดผมออกจากบ้านไปตอนเก้าโมงนะครับหายไปเลยจนกระทั่งประมาณสิบโมงกว่าก็มีชาวบ้านเนี่ยมาบอกว่าหลานโดนรถชนนะ คุณตาบอกว่าตอนนี้อาการของหลานชายยังน่าเป็นห่วงครับเพราะว่ายังไม่รู้สึกตัวยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู คุณหมอก็บอกว่าหลานชายเลือดคั่งในสมองต้องเข้าห้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วนก็อยากจะฝากบอกนะครับว่าถ้าเกิดใครมีเบาะแสของรถกระบะคันนี้ขอให้ช่วยแจ้งด้วยและอยากจะให้ผู้ก่อเหตุออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปฟังเสียงคุณตาครับ
นิ่งอยู่ บ่รู้สึกตัว ขอฝากให้ลูกๆผู้ที่ทำความผิดนั่นแหละที่ต้นมันนั่นแหละให้กลับขึ้นมารับผิดชอบ ให้แน่
ครับ
ส่วนเดินก็จะค่อยว่ากันอีกทีนึง
ล่าสุดเรื่องนี้มีความคืบหน้าแล้วนะครับเพราะว่าคนขับรถกระบะคันสีขาวเข้ามามอบตัวกับตำรวจแล้วครับทราบชื่อก็คือนายวสันต์อายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนายวสันต์เนี่ยสารภาพว่าวันเกิดเหตุขับรถไปเยี่ยมแม่ที่อำเภอดงหลวงแล้วขากลับนะครับขับรถไปเฉี่ยวชนตามที่เห็นในคลิปเลยคืออัดกับมอเตอร์ไซค์เข้าไปจังๆด้านหน้าเลยนะครับแต่อ้างว่าวันนั้นน่ะด้วยความตกใจประกอบกับมีปัญหาหลายเรื่องที่มันรุมเร้าก็เลยตัดสินใจไม่ลงมาดูคนเจ็บขับหนีไปแทน ยืนยันว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไปรับผิดชอบทุกอย่างนะครับพอให้ปากคำกับตำรวจแล้วเนี่ยก็โทรไปหาญาติของผู้บาดเจ็บแล้วด้วยแล้วเดี๋ยวจะไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลมุกดาหารครับ